สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวอินทุกรบุญแสน
ดิฉันนางสาวนิสรา บุญลอยสงค์ค่ะ
ดิฉันนางสาวกนกวรรณ กำแหลค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวพรพิมล โพเทสงค่ะ พวกเราสาขาวิทยาศาสตร์ศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
สื่อการเรียนการสอน ความหมายของสื่อการเรียนการสอน บราวน์และคณะได้กล่าวว่า สื่อการเรียนการสอนคือ อุปกรณ์ทั้งหลายที่สามารถช่วยเสนอความรู้ให้แก่ผู้เรียน จนเกิดผลการเรียนที่ดี ทั้งที่มีความหมายรวมถึงกิจกรรมต่างๆ ที่ไม่เฉพาะแต่สิ่งที่เป็นวัสดุหรือเครื่องมือเท่านั้น ชัยยศ เรืองสุวรรณ สรุปว่า สื่อการเรียนการสอนหมายถึง สิ่งต่างๆ ที่ผู้สอนและผู้เรียนนำมาใช้ในระบบการเรียนการสอน เพื่อช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามจุดประสงค์ต่างๆ ของการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น พิมพ์วรรณ เทพสุมาธานนท์ ได้กล่าวว่า สื่อการเรียนการสอนหมายถึง ตัวกลางที่ช่วยนำความรู้จากผู้สอนหรือแหล่งความรู้ไปยังผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนบรรลุจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมตามที่ต้องการ สามารถสรุปได้ว่า สื่อการสอนหมายถึง ตัวกลางที่จะนำความรู้จากผู้สอนไปสู่ผู้เรียน เพื่อช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามจุดมุ่งหมายของการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สื่อมีความหมายมากไม่ว่าจะเป็นบุคคล วัสดุ อุปกรณ์ วิธีการ หรือเหตุการณ์ที่สร้างเงื่อนไข ซึ่งสามารถทำให้ผู้เรียนเกิดความรู้ ทักษะ และทัศนคติต่างๆ ประเภทของสื่อการเรียนการสอน กิดานันท์ มะลิทอง ได้จำแนกสื่อการเรียนการสอนตามทรัพยากรการเรียนรู้เป็น 5 รูปแบบได้แก่ คน วัสดุ อาคารสถานที่ เครื่องมือและอุปกรณ์ และกิจกรรม ชัยยศ เรืองสุวรรณ ได้แบ่งสื่อการสอนตามลักษณะรูปร่างของสื่อไว้ 4 ประเภท ได้แก่ สื่อประเภทเครื่องมือ สื่อประเภทวัสดุ สื่อประเภทวิธีการ และสื่อผสม หลักการใช้สื่อการสอน 1. เตรียมตัวผู้สอน เป็นการเตรียมความพร้อมของตัวผู้สอนในการใช้สื่อการสอน โดยการทำความเข้าใจเนื้อหาที่มีในสื่อ ขั้นตอน และวิธีการใช้สื่อ 2. เตรียมจัดสภาพแวดล้อม เช่น สถานที่ ห้องเรียน ห้องแล็บ วัสดุอุปกรณ์ เครื่องไม้เครื่องมือ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ 3. เตรียมตัวผู้เรียนเพื่อให้มีความพร้อมที่จะเรียน อาจมีการทดสอบ มีการอธิบายวิธีการใช้สื่อ อุปกรณ์ เครื่องมือต่างๆ บอกวัตถุประสงค์ แนะนำหรือให้ความคิดรวบยอดของเนื้อหาในสื่อนั้นๆ เป็นต้น
เพื่อผู้สอนจะได้ทราบจุดบกพร่องและสามารถนำไปแก้ไขและปรับปรุง ขั้นตอนการใช้สื่อการสอน 1. ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจในเนื้อหาที่กำลังจะเรียน สื่อที่ใช้นั้นจึงเป็นสื่อที่แสดงถึงเนื้อหากว้างๆ หรือเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการเรียนในครั้งก่อน ยังไม่ใช่สื่อที่เน้นเนื้อหาเจาะลึกอย่างแท้จริง และควรเป็นสื่อที่ง่ายต่อการนำเสนอในระยะเวลาอันสั้น เช่น ภาพ บัตรคำ 2. ขั้นดำเนินการสอนหรือประกอบกิจกรรมการเรียน เป็นขั้นที่จะให้ผู้เรียนนำความรู้เนื้อหาอย่างละเอียด เพื่อสนองวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ผู้สอนควรเลือกใช้สื่อให้ตรงตามกับเนื้อหาและวิธีการสอน ต้องมีการจัดลำดับขั้นตอนการใช้สื่อให้เหมาะสม และสอดคล้องกับกิจกรรมการเรียน การใช้สื่อในขั้นนี้จะต้องเป็นสื่อที่นำเสนอความรู้อย่างละเอียดถูกต้องและชัดเจนแก่ผู้เรียน เช่น สไลด์ แผนภูมิ วิดีโอทัศน์ 3. ขั้นวิเคราะห์และฝึกปฏิบัติ เป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์แก่ผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้ทดลองความรู้ที่ได้เรียนมาแล้วไปใช้ในการแก้ปัญหาในการฝึกหัด โดยลงมือปฏิบัติ ฝึกปฏิบัติเอง สื่อในขั้นนี้จึงเป็นสื่อที่เป็นประเด็นปัญหาให้ผู้เรียนได้คิด โดยผู้เรียนเป็นผู้ใช้สื่อเองมากที่สุด เช่น ภาพ บัตรปัญหา สมุดบันทึกแบบฝึกหัด 4. ขั้นสรุปบทเรียน เป็นการย้ำเนื้อหาบทเรียนให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง และตรงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ขั้นสรุปควรใช้เวลาสั้นๆ สื่อที่สรุปจึงควรครอบคลุมเนื้อหาสำคัญทั้งหมด เช่น แผนภูมิ แผ่นโปร่งใส 5. ขั้นประเมินผู้เรียน เป็นการทดสอบว่าผู้เรียนเข้าใจในสิ่งที่เรียนไปถูกต้องมากน้อยเพียงใด และบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้หรือไม่ สื่อในขั้นการประเมินนี้มักจะเป็นคำถามจากเนื้อหาจากบทเรียน โดยอาจมีเพียงภาพประกอบ
การประเมินผลการใช้สื่อการเรียนการสอน แบบประเมินการวางแผนการใช้สื่อเพื่อดูว่าสิ่งต่างๆที่วางไว้สามารถดำเนินไปตามแผนหรือไม่ เป็นเพียงตามหลักทางทฤษฎีแต่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริง จึงต้องเก็บรวบรวมข้อมูลไว้ เพื่อการแก้ไขปรับปรุงในการวางแผนครั้งต่อไป การใช้สื่อการสอนเกิดความสอดคล้องแล้วก็บรรลุตามวัตถุประสงค์ของการใช้ ประเมินกระบวนการใช้สื่อเพื่อดูว่าการใช้สื่อในแต่ละขั้นตอนประสบปัญหาหรือว่าอุปสรรคอย่างไรบ้าง ประเมินผลที่ได้จากการใช้สื่อเป็นผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนโดยตรง ว่าเมื่อเรียนแล้วผู้เรียนสามารถบรรลุตามวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมที่ตั้งไว้หรือไม่ และผลที่ได้นั้นเป็นไปตามเกณฑ์หรือว่าต่ำกว่าเกณฑ์ การวัดและการประเมินสื่อการเรียนการสอน การประเมินผลสื่อการเรียนการสอนหมายถึงการนำผลจากการวัดผลสื่อการเรียนการสอนมาตีความหมายแล้วก็ตัดสิน การวัดผลสื่อการเรียนการสอนหมายถึงการกำหนดตัวเลขหรือสัญลักษณ์อย่างมีกฎเกณฑ์ให้กับสื่อการเรียนการสอน การตรวจสอบคุณภาพสื่อ เครื่องมือที่นิยมใช้กันมี2แบบนะคะ 1. แบบทดสอบ จะใช้เป็นแบบทดสอบเพื่อวัดผลสัมฤทธิ์การเรียนควรเป็นแบบทดสอบที่มีความตรงเชิงเนื้อหา และสามารถวัดได้ตามเกณฑ์ที่กำหนดในแต่ละจุดประสงค์ 2. แบบสังเกต ในระหว่างการทดลองใช้สื่อ ผู้ตรวจสอบควรจะสังเกตและบันทึกการแสดงของสื่อ และพฤติกรรมการใช้สื่อ ในการเรียนการสอนของผู้ใช้ เพื่อประโยชน์ในการปรับปรุงสิ่งสำคัญที่ควรสังเกตและบันทึกไว้เป็นรายการในแบบสังเกต สื่อวัตถุที่เหมาะสมในการเรียนการสอนสามารถทำได้ 3 วิธีนะคะ 1. คือเลือกจากวัสดุที่มีอยู่แล้ว ผู้สอนต้องตรวจสอบสิ่งที่จะใช้เป็นสื่อ เลือกให้ตรงกับลักษณะผู้เรียน และวัตถุประสงค์ของการเรียน จะต้องคำนึงถึงเกณฑ์การเลือกในด้านต่างๆ อย่างเช่น ความเหมาะสม ความน่าเชื่อถือได้ ความน่าสนใจ การรวบรวม และความสมดุล คุณภาพด้านเทคนิค และราคา ดัดแปลงจากสื่อที่มีอยู่แล้ว ย่อมขึ้นอยู่กับเวลาแล้วก็งบประมาณในการดัดแปลงสิ่งนั้น ซึ่งผู้สอนสามารถปรับปรุงการใช้สื่อการสอนนั้นให้เหมาะสมกับเนื้อหาหรือว่าบทเรียน อย่างเช่น สื่อการเรียนการสอนที่เนื้อหาอยู่ในชีตก็นำเนื้อหานั้นมาจัดทำด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ให้มีความน่าสนใจ และทำให้ผู้เรียนเกิดความตื่นเต้นกับรูปแบบการเรียนในรูปแบบใหม่ทำให้อยากเรียนวิชานั้นมากขึ้น สื่อวัสดุที่เหมาะสมในการจัดการเรียนการสอน การออกแบบสื่อใหม่ ผู้สอนต้องคำนึงถึง องค์ประกอบต่างๆหลายอย่าง เช่น ให้ตรงกับวัตถุประสงค์ ลักษณะของผู้เรียน มีงบประมาณเพียงพอ มีเครื่องมือและก็ผู้ชำนาญในการทำสื่อ การเลือกสื่อ การดัดแปลง และการออกแบบสื่อ การเลือกสื่อที่เหมาะสมนั้นต้องพิจารณาตามหลัก 3 ประการดังนี้นะคะ 1. การเลือกสื่อที่มีอยู่แล้ว 2. การดัดแปลงสื่อที่มีอยู่แล้ว และ 3. การออกแบบผลิตสื่อใหม่
ค่ะ ส่วนทฤษฎีและหลักการเลือกสื่อการเรียนการสอนนะคะ 1. แนวคิดการเลือกสื่อการสอนของโลมิซอสกี้ โลมิซอสกี้นะคะ ได้เสนอแนวทางอย่างง่ายในการพิจารณาเลือกใช้สื่อการสอนไว้ดังนี้ 1. วิธีการสอน เช่น ถ้าเลือกใช้วิธีการสอนแบบอภิปรายกลุ่ม เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ซึ่งกันและกัน 2. งานการเรียนรู้ เช่น การฝึกอบรมผู้ตรวจการ หรือทักษะการบริหารงาน 3. ลักษณะของผู้เรียน เช่น การสอนผู้เรียนที่เรียนรู้ได้ช้า โดยการใช้หนังสือหรือเอกสารเป็นสื่อการสอน จะเป็นสิ่งที่ยิ่งทำให้เกิดปัญหาอื่นๆ ตามมาในกระบวนการเรียนการสอน ผู้เรียนกลุ่มนี้ควรเรียนรู้จากสื่ออื่นๆ ที่ทำการรับรู้และเรียนรู้ได้ง่ายกว่านั้น 4. ข้อจำกัดในทางปฏิบัติ เช่น สถานที่ใช้สื่อการสอน สิ่งอำนวยความสะดวก ขนาดพื้นที่ งบประมาณ เป็นต้น 5. ผู้สอนหรือครู สื่อการสอนแต่ละชนิดไม่ว่าจะมีข้อดีอย่างไร แต่อาจไม่ถูกนำไปใช้เพียงเพราะครูผู้สอนไม่มีทักษะในการใช้สื่อนั้นๆ ส่วนทฤษฎีของเจอโรส แคมป์และดอน สไมเล่ เสนอว่านอกจากงานการเรียนรู้หรือสถานการณ์การเรียนรู้ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่กำหนดถึงสื่อที่จะเลือกใช้แล้ว สิ่งสำคัญประการต่อมาในการพิจารณาเลือกใช้สื่อการสอน คือคุณลักษณะของสื่อ ซึ่งผู้สอนควรศึกษาคุณลักษณะของสื่อแต่ละชนิด ประกอบในการเลือกสื่อการสอนด้วย คุณลักษณะของสื่อหมายถึงศักยภาพของสื่อในการแสดงออก ซึ่งลักษณะต่างๆ เช่น การเคลื่อนไหว สี และเสียง เป็นต้นค่ะ ค่ะ ส่วนหลักการเลือกสื่อนะคะ จะมีทั้งหมด 6 ข้อนะคะ 1. เลือกสื่อการสอนที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์การเรียนรู้ 2. เลือกสื่อการสอนที่ตรงกับลักษณะของเนื้อหาของบทเรียน 3. เลือกสื่อการสอนให้เหมาะสมกับลักษณะของผู้เรียน 4. เลือกสื่อการสอนให้เหมาะสมกับจำนวนของผู้เรียนและกิจกรรมการเรียนการสอน 5. เลือกสื่อการสอนที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม 6. เลือกสื่อการสอนที่มีลักษณะน่าสนใจและดึงดูดความสนใจ ค่ะ หลักการใช้สื่อการสอนนะคะ จะมีทั้งหมด 5 ขั้นดังนี้ค่ะ 1. เตรียมตัวผู้สอน 2. เตรียมจัดสภาพแวดล้อม 3. เตรียมตัวผู้เรียน 4. ใช้สื่อให้เหมาะสมกับขั้นตอนและวิธีการตามที่ได้เตรียมไว้แล้ว 5. การติดตามผล ค่ะ ขั้นตอนการใช้สื่อการสอนนะคะ 1. ขั้นนำเข้าสู่บทเรียนเพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจในเนื้อหาที่กำลังจะเรียนนั้น สื่อที่ใช้ในขั้นนี้จึงเป็นสื่อที่แสดงเนื้อหาแบบกว้างๆ 2. ขั้นดำเนินการสอนหรือประกอบกิจกรรมการเรียน เป็นขั้นที่จะให้ความรู้เนื้อหาอย่างละเอียด 3. ขั้นวิเคราะห์และฝึกปฏิบัติ เป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์ตรงแก่ผู้เรียน เช่น ภาพ บัตร ปัญหา สมุด แบบฝึกหัด เป็นต้น 4. ขั้นสรุปบทเรียน การใช้เวลาเพียงสั้นๆ สื่อที่จะสรุปจึงควรครอบคลุมเนื้อหาสำคัญทั้งหมด เช่น แผนภูมิ แผ่นโปร่งใส เป็นต้น 5. ขั้นประเมินผู้เรียน เป็นการทดสอบว่าผู้เรียนเข้าใจในสิ่งที่เรียนไปถูกต้องมากน้อยเพียงใด สื่อในขั้นการประเมินนี้มักจะเป็นคำถามจากเนื้อหาบทเรียน โดยอาจมีภาพประกอบด้วยก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับสื่อการเรียนการสอนยุคใหม่นะคะ เว็บไซต์สำหรับให้ครูและนักเรียนสามารถสื่อสารและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันได้ โดยการตั้งกลุ่มรายวิชา เพื่อการสื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างครูกับนักเรียน และนักเรียนกับนักเรียน ในปัจจุบันเราจะใช้ Facebook นั่นเองค่ะ ค่ะ ส่วนเว็บไซต์ที่ใช้ในการแบ่งปันไฟล์วิดีโอ ครูสามารถอัปโหลดและเผยแพร่วิดีโอการสอนผ่านเว็บไซต์ YouTube ใช้วิดีโอที่มีอยู่บนเว็บไซต์เป็นสื่อในการเรียนการสอน และนักเรียนสามารถเผยแพร่ผลงานของตนเองให้เพื่อนๆได้นะคะ ในปัจจุบันเราจะใช้ YouTube ค่ะ ค่ะ ส่วน Twitter นะคะ จะให้ผู้เรียนได้แบ่งปันความรู้ในหัวข้อที่กำลังเรียนผ่าน Fun Fast ซึ่งเพื่อนร่วมห้องหรือคนทั่วไปก็สามารถเข้ามาติดตามความรู้ได้จากแฮชแท็กนี้ค่ะ ค่ะ ส่วน e-book นะคะ เป็นการเพิ่มความน่าเรียนรู้และยังช่วยให้ผู้เรียนได้เห็นภาพของเรื่องที่กำลังเรียนรู้ได้ชัดเจนมากขึ้น นอกจากนี้ e-book นะคะยังสามารถพกพาได้สะดวก เพราะเป็นรูปแบบของไฟล์ดาวน์โหลด ที่ผู้เรียนสามารถเปิดเรียนรู้ได้จากบนสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์จากที่บ้านได้ด้วยตนเองค่ะ พอดแคสต์นะคะ การให้ความรู้ในรูปแบบเสียงที่เป็นพอดแคสต์เป็นรูปแบบที่ง่ายที่สุดในการสร้างของผู้สอนเอง เนื่องจากไม่ต้องใช้ตัวหนังสือหรือภาพประกอบอะไรเลย เพียงแค่อัดเสียงในการสอนหรือให้ความรู้ จากนั้นอัปโหลดขึ้นบนช่องทางออนไลน์ ผู้เรียนก็สามารถมาเปิดฟังและเรียนรู้ได้เลยค่ะ ค่ะ ส่วนดิจิตอลเกม Based Learning นะคะ เป็นการเล่นเกมเพื่อสร้างความบันเทิงและพัฒนาทักษะต่างๆ ซึ่งเมื่อนำมาใช้กับการสร้างสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบของ Based Learning นั้นต้องใส่ความเครียดและปัญหาให้ผู้เรียนได้ร่วมกันแก้ไข หรือสร้างการแข่งขันที่ต้องใช้ความคิดในการแก้ไขปัญหา เพื่อให้ตอบโจทย์ของการเรียนรู้ให้มากขึ้น และช่วยพัฒนาทักษะการแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างเป็นระบบค่ะ
ขอบคุณค่ะ